สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานก็ได้มาซื้อแปลงหญ้าของ คุณยายอ้วนนี่นะคะ เจ้าของแปลงหญ้านะคะ นี่นะคะที่ แม่ควานได้ไลฟ์ขายอาหาร ออนไลน์แม่ควานก็เลยนำมาซื้อ แปลงหญ้านะคะ ให้คุณแม่ลิลลี่กับน้องวันดีได้รับประทานกันนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณยายมากนะคะ ที่แบ่งหญ้าให้น้องช้างนะคะ นี่นะคะ แปลงหญ้า คุณยายได้แบ่งให้นะคะ นี่สุดนู่นเลยนะคะนู่น หญ้าอ่อนๆนะคะ คุณยายก็ รดน้ำทุกวันนะคะ นี่เขียวขจีมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่คุณตาคุณยายเขาก็รดน้ำนะคะ สายยางนี่ก็คุณตานะคะ ที่เขาซื้อ เขาปลูกหญ้าแล้วก็รดน้ำไว้ช่วงนี้นะคะ เขียวขจีมากเลยนะคะ พ่อควานก็ได้ทำการตัด ให้น้องช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้
ก็ได้ว่ายาบึนนะ
นี่พ่อควานเพิ่งตัด
มาเลย ใจเสียงเจ๊ข้างหน้าเนี่ยเจ๊หลังนี่
นี่ก็ คุณตานะคะที่ได้ ขายแปลงหญ้าให้นี่ก็พ่อควาน พ่อควานก็มาตัดวันนี้นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนอาหารช้างออนไลน์นะคะ แม่ควานก็ได้ มาซื้อแปลงหญ้าไว้ให้น้องช้างได้รับประทานกันนะคะ นี่นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณตาคุณยายทั้งสองมากนะคะ ที่ได้แบ่งแปลงหญ้าให้น้องช้างได้รับประทานกันนะคะ นี่ก็คุณตาก็ทำการลดนะคะ ที่ถึงได้เขียวขจีขนาดนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฤดูแล้งถ้าไม่รดน้ำก็แห้งเหี่ยวตายหมดนะคะ คุณตาเขาก็ปลูกพริกไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ
เนี่ยบนแน่สมัยก็เจ็บ ต้นริมเนี่ยไปดงไปดงอะไรได้เนี่ย มาต้นริมเนี่ยอมเนี่ยไปดง
นี่คุณตาก็ปลูกพริกด้วยนะคะ รดพริกรดหญ้า นะคะแม่ควานก็เลยมาแบ่ง ขอซื้อกับแกนะคะ เพื่อให้น้องช้างได้รับประทานกันนะคะ จากคะแนนที่คุณแม่ FC ได้ สนับสนุนอาหารออนไลน์นะคะ แม่ควานก็ได้มาซื้อแปลงหญ้านะคะ ให้น้องช้างได้รับประทานกันนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ใจบุญร่วมสนับสนุนอาหารช้างผ่านสื่อออนไลน์ที่คุณแม่ได้เปิดรับออเดอร์ไปนะคะ คุณแม่ก็ขอขอบคุณแล้วก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุขมากๆนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ
ไม่ปัจจุบันลอง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่จนนะคะ
เมจิกรถบ่รถใส่บ่
แม่ควานก็ขอขอบคุณ
แล้วพี่ปัจเอเงี้ยเป็นก็ไอ้ปี
คุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนอาหารช้างผ่านสื่อออนไลน์
แต่ไปมาตัวโดดปัจจุบัน มากี่เอื้อโดดว่า
ที่ได้ให้น้องช้างได้มีแปลงหญ้าได้มีหญ้าอ่อนได้รับประทานกันนะคะ
แต่อังเอรถใส่บูตบืน ยิ้มเบิ่งเอรถใส่อยู่นี่ล่ะก็สมมีดมที่ว่ะ
สวยงามมากเลยนะคะ แปลงหญ้าที่คุณตาคุณยายเขารดน้ำนะคะ นี่สองตายายเขาทำการเกษตรนะคะ มีทั้งพริก แล้วก็หญ้านะคะรดทั้งพริกทั้งหญ้านะคะ เขียวชจีมากเลยนะคะ คงถูกใจน้องช้าง ทั้งสามมากเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ คุณตาคุณยายที่ แบ่งอาหารให้นะคะ นี่นะคะ แม่ควานก็หา หลายที่นะคะ พอดีคุณยาย ก็บอกว่า เขาจะแบ่งให้ก็เลยแม่ควานกับพ่อควานก็เลยมาดูนะคะ ก็เลย ตกลงกับคุณตาคุณยายเลยนะคะก็แบ่งให้หนึ่งแปลงนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ คุณตาคุณยาย
โอ้เสียอยู่ได้ภาพเยอะเนี่ยภาพ
ส่วนแปลงทางนี้เขาก็ไว้ให้ช้างของท่านนะคะ เขาก็แบ่งให้แม่ควานแปลงนี้นะคะ
นั่นยิ้มไปกินทรายบนเนี่ยทุกคนเนี่ย
คุณตาคุณยายเขาก็รดน้ำนะคะ วันนี้น้องช้างได้กินหญ้าอ่อนๆนะคะ ถูกใจนางทั้งสามมากเลยนะคะ
เนี่ยทำไมเอจี ทุก ไม่เลี้ยวบนแน่เนี่ย เนี่ยบนอะไรต่อ เลี้ยวบนแน่ได้จีเนี่ยก็จงไอ้ทรายใน
คุณตาเขาก็ทำการเกษตรด้วยนะคะ
เกี่ยมทุก ยืน
ก็พริกของท่านนะคะ
แต่ไป
สวยงามมากเลยนะคะ
ใส่ก่อนเจเด้
นี่คือหญ้านะคะพ่อควานก็ได้ทำการตัดไปให้น้องช้างแล้วนะคะ
เนี่ยไปบุบีบ่ อาทิตย์ไป นี่อย่างนึงสิ ปีแล้วไปลองเนี่ยปีตกใจ
คลิปนี้แม่ควานก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC ใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนคะแนน ค่าอาหารช้างผ่านสื่อออนไลน์นะคะ ที่แม่ควานได้เปิดรับแล้วนะคะ แม่ควานก็นำมาซื้อแปลงหญ้านะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ขอให้คุณแม่ FC ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะคะ
แต่กี้ล่ะ
แม่ควานก็ได้แต่ขอบคุณนะคะ
มองดูเนี่ยไปอัน เจน่ะเรื่องมันแน่ อังนี่นะ
คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
มองแล้วแน่อังแน่
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะ แม่ควานก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ไอ้ลิมก็มาส่งให้